สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้องรับชมกันอีกช็อตหนึ่ง เดี๋ยวมาชม พามาอยู่มุมนี้ครับ ข้างหน้านี่เป็น CAT ครับผม320 Next Gen ครับ อีกคันเป็น Sumitomo SH1 SH210 ครับ F6 ครับผมรุ่นใหม่ล่าสุด ของค่าย Sumitomo ครับ นี่ก็เป็น ตัวท็อปครับของ Next Gen อายุอานามก็3 ปีแล้วครับคันนี้ ยังแจ๋วเหมือนเดิมครับ พี่แลมโบ้ใหญ่ Next Gen ตัวท็อปครับตัวนี้ คลิปแรกเราก็ดูกันไปคร่าวๆแล้วครับมาคลิปนี้เดี๋ยวจะพาดู ประสิทธิภาพในการทำงานครับ ว่า2คันนี้ มัน เป็นคู่ที่สูสีกันไหมนะครับ ถ้าผมมองแล้วก็ผมว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ครับไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแคทนะครับ ซูมิโตโมเพราะว่า ขนาดปุ้งกีครับอันนี้ก็ใหญ่กว่านะครับอันนี้ต้อง ถ้าเป็น SH 11210นะครับถ้าจะสู้ก็ต้องไปสู้ถ้าเป็นสู้แคทนะครับก็ต้องไปสู้กับตัว GC นะครับตัว GC ตัวที่เป็น GC นะครับน่าจะ พอดีกันนะครับ ขนาดปุ้งกีสัก1คิวหรือว่าปุ้งกีใกล้เคียงกันนะครับ นี่ของเขาเป็น พี่แลมโบ้ใหญ่ในปุ้งกี 1.2 ครับ ขนาดน้ำหนักขนาด ความกว้างของแท็กนะครับก็กว้างกว่าแต่ว่าสามารถทำงานด้วยกันได้ไหม ทำงานด้วยกันได้นะครับทำงาน ราคาเดียวกันครับ ก็เป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละเท่ากัน แต่ว่าขนาดการทำงานก็ ถ้าเป็น งานที่เรารู้ๆกันนะครับ อันนี้จะออกเยอะกว่าครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องการทำงานครับผมมันก็ ทำด้วยกันได้ครับ ทำด้วยกันได้ ราคาการทำงานก็เท่ากันครับ สติกเกอร์ลีดเวย์ ติดเป็นสัญลักษณ์ครับ ของ บริษัทที่จัดนำมาขายครับผม ยี่ห้อซูมิโตโมนะครับ สำหรับคันนี้ก็ เมโทรครับเมโทร แคทครับ แคทเป็นแคทนะครับแต่ว่าบริษัทที่นำมาขายก็คือเมโทรครับ อะไรจะแพงอะไรจะถูกนะครับขึ้นอยู่กับเมโทรนะครับ <laughs> บริการดีบริการไม่ดีขึ้นอยู่กับเมโทรครับ หลังการขายครับ ส่วนสินค้าของเขานี่ก็คือ เป็นที่รู้ๆกันครับสำหรับแคทนะครับ รุ่นนี้ครับผมเป็นรุ่นที่ เป็นแคทเทอร์พิล่านะครับเป็น นวัตกรรมใหม่นะครับนวัตกรรมใหม่ที่แหวกแนวตั้งแต่เคยเป็นมานะครับก็คือเมื่อก่อนนั้น control ก็จะเป็น control น้ำมันมาโดยตลอดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่ มี ระบบ ไฮดรอลิกระบบ control เนี่ยเป็น control ไฟฟ้าครับ สำหรับแคทนะครับเริ่มมาตั้งแต่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ การระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับด้วยพัดลมไฟฟ้าครับ ใช้แบตเตอรี่ในการ มอเตอร์ ระบายความร้อนครับ โอ้ ก็พอเห็นควันเหมือนกันครับผมขนาดรถ ก็มีควันเหมือนกัน คันนี้ก็ นี่ครับ เพิ่งได้2 เดือนครับ ยังใหม่เอี่ยมเลยครับยังไม่เห็นมี ยังไม่มีรอยอะไรครับแต่ตอนนี้ ลุยตมครับ <laughs> นี่แหละครับงาน รถแบคโฮครับที่ คันไหนที่ลุยครับที่ได้ทำงานลุยๆนะครับส่วนมากก็จะ ระมัดระวังยากนะ โอ้ยิงกันหลายอยู่ครับพี่น้องมาเบิ่งใส่กันจริงๆดูครับ นี่ดูครับ <laughs> ดูขนาดแขนครับนี่ ก็นี่ครับ นี่ก็กันหลายเติบอยู่ครับ นี่ก็เป็นตัวใหญ่สุดเป็นตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ก็ไม่ใช่ว่าใหญ่สุดนะใหญ่สุดของรถที่ทำงานใน ระดับ บ้านครับระดับหมู่บ้านไม่ใช่โรงเหมืองนะถ้าโรงเหมืองใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ นี่ก็ roller จำไม่ผิด8ลูกครับ roller เป็นรถที่ สวยๆหล่อๆครับสำหรับซูมิโตโม่นะ boom arm สวยงามครับ ก็มีกันมาหลายรุ่นหลายเวอร์ชั่นเหมือนกันครับ ก็จะเป็นที่ นิยมมากๆนะครับก็ ตั้งแต่รุ่น5มานะครับก็มีชื่อเสียงนะครับ รุ่น5มาตอนนี้ทุกวันนี้ก็เป็น F6 นะครับเป็นรุ่น6แล้ว แต่ก่อนก็มีครับพี่น้องซูมิโตโมเนาะ รุ่นเก่าๆครับ แต่เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ครับ ขึ้นอยู่กับ การตลาดนะครับของ คนที่ขายครับผมของบริษัทที่นำมาขายนะ รถขุดนี่ครับ อยู่กับการตลาด ว่าจะจัดโปรยังไงครับว่าจะ โปรโมทยังไงครับ รถขุดนี่ครับ เรื่องประสิทธิภาพเรื่องการใช้งานนะครับผมมันก็ ไม่ต่างกันเยอะครับผมว่าไม่ต่างกันเยอะนะครับการทำงานนะ แต่เรื่องความทนเนี่ยทานเนี่ยก็ ดูกันเอาไปครับดูกันไป ของมันมีห่างได้มีเสียเป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับทุกแบรนด์ เฟรมช่วงล่างใหญ่ยาวมากครับ ตัวนี้ ก้นก็ใหญ่ครับ อวบอิ่มมาก ผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าแคทเขาจะทำออกมาอีกไหม รถรุ่นสไตล์นี้ครับ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาอีกไหมนะครับ ที่แน่ๆก็คือ GX นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้ New Logo ก็คือกลับมา ใช้แบบเดิมนะครับ ก็คือแบบเดิมนั่นคือ พัดลมติด ที่เครื่องเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เอาพัดลมไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ทำแบบพัดลมไฟฟ้านะครับ แต่ว่า control นั้นเป็น control ไฟฟ้า ผมว่าการตอบสนองเขาดีมากเลยนะครับ control ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มัน ที่ผมเคยสัมผัสนะครับ รุ่นนี้นี่ก็คือ ขับดีครับ ขับดี รู้สึกว่ามันได้ดั่งใจคิดนะครับ เวลาที่เราควบคุมมัน เราอยากให้มัน ดึงเข้ามาตรงนี้เร็วชวบเราก็ได้นะ อยากให้ตรงนี้เบาแค่ไหนก็ได้ครับ ก็คือรู้สึก ได้ถึงความเร็วของเขานะครับ ก็คือ สุดยอดนะครับ โน่น นั่นเป็น พี่โม่ครับพี่โม่ ยังเป็น control น้ำมันธรรมดาครับ ตัว323เสียงเทอร์โบจะดัง แบบ หอน ดังเพราะกว่านี้อีกครับ โอ้323เนาะ ใหญ่สุดนะครับ โอ้มันก็ตัวเดียวกันครับมันก็รุ่น เครื่องยนต์อะไรมันก็ เดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นตัวท็อปมากกว่าเพราะมันมี ตัวชั่งน้ำหนักนะครับ323จะไม่มีครับ323 GC สายไฮดรอลิกน้อยครับ สาเหตุที่เพราะว่าสายไฮดรอลิกน้อยก็เพราะว่า มันเป็น ระบบ control ไฟฟ้าครับผมก็เลยลดสายไฮดรอลิกไปนะครับ สายไฮดรอลิกปกตินะครับปกติ รถที่ใช้ control น้ำมันทั่วไปธรรมดานะครับเราจะมีสาย เฉพาะสาย control นะครับสาย control ก็มีข้างละ ข้างหนึ่งก็ต้องมี6เนาะ แม่นบ่พี่น้อง6สาย อย่างน้อยต้อง6สายนะครับข้างละ6สาย control นะครับแล้วก็สาย สัญญาณนะครับสายสัญญาณ pilot นะครับต่างๆก็ถูกลบออกไปครับ เพราะว่าต้องเขาจะ ใช้ไฟฟ้านะครับ ลดสายไฮดรอลิกมาเป็นสายไฟฟ้าแทนนะครับ สายไฟฟ้ากล่องนะครับ การควบคุมสมองกลต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่านับว่า ทำออกมา ได้ดีครับผมสำหรับการสั่งจ่ายไฟฟ้านี่ แต่ว่าเร็วสุดๆครับ สั่งงาน เมื่อก่อนเราจะบังคับ arm นะครับบังคับ arm บังคับปุ้งกีบังคับ บูมนะครับต้องใช้สายน้ำมันที่จาก control ของเรานะครับไปสั่งงานอีกทีหนึ่ง ใช้ปั๊ม pilot นะครับหรือว่าปั๊มเกียร์หรือว่าเกียร์ปั๊มครับ ส่ง สัญญาณปั๊มนะครับส่งสัญญาณ น้ำมันนะครับมาที่ มือนะครับ pilot มือนะครับ control มือเราสั่งงานไปที่ control วาล์วจ่ายน้ำมันไปที่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ก็คือใช้ไฟฟ้าที่อยู่จาก control มือนี่ครับ สั่งงานไปที่ solenoid ควบคุม boom arm ปั๊ม boom arm ควบคุม ปุ้งกีครับ ควบคุมตรงนี้เลยนะครับผม น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ใช่ช่างนะผม ก็แค่พูดไปตาม ที่คิดครับผมที่เป็น control ไฟฟ้ามันก็จะน่าจะทำงานแบบนั้นครับเพราะว่า control น้ำมันมันทำงานแบบนั้นนะครับแบบที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ control ไฟฟ้าก็ จะข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับข้ามขั้นตอนด้วยการเอาน้ำมันไปสั่งน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามขั้นตอนนั้นไป ก็คือ solenoid เปิดปิด solenoid เปิดปิดเลยครับ เปิดปิด น้ำมัน เป็นแบบนั้นไหมนะครับ ก็เลยลดสาย ไฮดรอลิกไปครับ โอ้ สุดยอดครับ รถขุดที่ เทคโนโลยี ไปไกลครับไปเร็วไป เยอะนะครับไป สาเหตุที่คน ไม่ค่อยกล้าซื้อแคทใช้นะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องของอะไหล่ครับเป็นเรื่องของอะไหล่ เป็นเรื่องของการ maintenance นะครับการดูแลนะครับ การดูแลแบบ แบบอะไหล่เสียอย่างนี้ครับบางคนก็จะได้ยินว่าโอ้โหไปซื้อ ทีนึงทีนึง เบิดเป็นแสนเป็นหยังก็ว่าไปครับโอ้ แต่ว่าความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เสียบ่อยขนาดนั้นนะครับไม่ได้เสียบ่อยขนาดนั้น มันก็มีเสียบ้างแหละครับรถทำงานเนาะมันก็มีเสียบ้างแต่ว่า อะไหล่มันก็แพงจริงแหละครับแพงกว่าทุกค่ายอื่น แพงกว่าค่ายอื่นๆจริงๆครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าบริษัทนะครับผู้จัดขายนี่ ถ้ามีการ ปรับปรุงในเรื่องนี้ผมว่าน่าจะดีมากๆเลยครับปรับปรุงในเรื่องราคา อะไหล่นี่ครับ บางคนก็ชอบนะครับแต่ว่า ชอบครับชอบแคทแต่ว่าไม่กล้าซื้อใช้ครับ บ่กล้าซื้อบ่กล้าเสี่ยงว่ะ ทั้งที่ราคาก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมไม่ได้ต่างกันเยอะ อย่างทุกวันนี้320ไอ้320 GX ครับ323 GX นะครับ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนี้ก็ราคา ก็ ต่ำลงมาครับ3 ล้านกลางๆนะครับกับ323 GX ก็แค่ประมาณ4 ล้านนะครับ3 ล้าน 9 4 ล้านครับ <laughs> เว้ากันแล้วบัดนี้ ไปไสบัดนี้ เสร็จแล้วครับถึงที่นี่ ทำมาถึงตรงนี้ครับ เอาไปใส่ต่อป่ะเนี่ย